ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรนะครับผมไม่ต้องรีรอครับผม ไปชมกันเลยครับผมก็มาครับเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox แล้วนะครับผมอ่าฮะมาแล้วแหละ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยแมตช์สะพานสีหรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอก รู้อย่างเดียวว่าให้เก็บสะพาน <laughs> เคยมาเล่นแล้วนะครับหนึ่งครั้ง <laughs> วันนี้จัดอีกหน่อยละกัน <laughs> มาแล้วเตรียม แล้วแหละ3 1ไปแล้วแหละ <laughs> เก็บก่อนแหละ <laughs> เก็บไปแล้วแหละทางนี้แล้วแหละ <laughs> เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้โหเกือบแล้วล่ะ เกือบแล้วล่ะเฮ้ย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 เป็นเรื่องของฉัน สะพานมาแล้วแหละ มาเลยครับผม มันต้องฉันด้วยแล้วแหละขอบใจมาก ขอบใจมาก เป็นไงยังไง เป็นยังไงอ้าวสบายดี ขอบใจมาก ข้ามสะพานเพื่อนละกัน เก็บสะพานเราต้องเก็บสะพานฮ่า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  เก็บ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  ไปก่อนแหละ เฮ้ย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 มันต้องฉันอยู่แล้วแหละ มันต้องฉันอยู่แล้วแหละฮ่ามันจะเป็นใครไปไม่ได้ฮ่ามันน่าจะเป็นอ้วนแล้วแหละฮ่าไปก่อนแหละฮ่า อ้วนแล้วแหละฮ่าไปแล้วแหละฮ่ามันจะเป็นอ้วนแล้วแหละฮ่ามันจะเป็นอ้วนนะรอหน่อยให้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 จึงจึงจึงเอ้ยไม่ได้มันนักอ้วน โอ้ยโอ้โหมาถึงก็โดนอะไรเนี่ยระเบิด มาแล้วแหละ เตรียมนะครับผม มันต้องอ้วนอยู่แล้วแหละไปแล้วแหละ ออกตัวก็รู้แล้วแหละว่าอ้วนฮ่าฮ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเลี้ยวทางนี้ดีกว่าฮะ ทางนี้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆมันต้องของอ้วนอยู่แล้วแหละเฮ้ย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 อ้วนเองจะใครล่ะฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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  อ้วนมาแล้วแหละ ฮ่าฮ่ามันต้องของอ้วนอยู่แล้วแหละนะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าเฮ้ยหวัดดีทำอะไรฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าทำอะไรเฮ้ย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 สะพานของฉันฮ่าฮ่าดีมากดีมากฮ่าฮ่า ดีมากดีมากไปก่อนแหละอ้าวฉันก็ไปแล้วแหละทั้งนั้นน่ะฮ่าฮ่า ฉันไปก่อนแล้วนะฮ่าฮ่าพอไหมเนี่ย มันจะพอนะฮะพออยู่แล้วแหละฮ่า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  ฮ่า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 เฮ้ยเหมือนจะเป็นอ้วนอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเข้าไปเลยเฮ้เฮ้เฮ้รอดีกว่าฮ่าเยาะเย้ยหน่อยหวัดดีเฮ้ยไปก่อนแหละฮ่าฮ่าฮ่า เย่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  ฮ่าฮ่ามาแล้วแหละฮ่ามาแล้วเด็กเด็ก จัดไปไอ้เสียมาแล้วแหละ <laughs> เอาหยุดทำไมล่ะหยุดก็เสร็จพี่นะจ๊ะไปก่อนละฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อ้วนเกือบหมดแล้วศูนย์แล้วด้วย ศูนย์แล้วสิงานนี้เอาแล้วสิเอาแล้วสิ มาแล้วแหละมาแล้วว่าไง <laughs> ทำอะไรกันตรงนั้นนะ <laughs> พี่อ้วนอยู่ตรงนี้แหละเก็บสบายเลยแหละ <laughs> เก็บสบายก่อนแหละ <laughs> เก็บก่อน <laughs> เก็บก่อนแหละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปาดหน้าไม่ให้แกลบ <laughs> ของฉันไปแล้วล่ะ <laughs> ไปด้วยไปด้วย <laughs> ไปด้วย <laughs> โกงฉันเหรอฮะ มานี่ นี่ตัวอะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรมาเนี่ยเฮ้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 ยเก็บไปให้หมดเก็บให้หมด ชึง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 เฮ้ยมันต้องฉันแล้วแหละงานเนี้ย มันน่าจะของฉันนะฮ่าฮ่าอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเออเหมือนฉันอีกแล้วเออเหนื่อยจังเลยเนี่ยฮะมันเหมือนจะฉันชนะคนเดียวเลยนะฮ่าฮ่าหวัดดีฮ่าฮะ เย่อ้วนอีกแล้ว อ้วนตลอดเลยฮ่า มาแล้วแหละฮ่าฮ่ามาแล้วแหละมี5 คน รอบนี้ไม่5 คนก็ไปก่อนแหละ อ้วนแล้วแหละอ้วนไปก่อนแหละอ้วนชิงอ้วนไปก่อนแหละเฮ้ยเฮ้ยอ้วนนำหน้าดิเฮ้ยอย่านะมันต้องอ้วนอยู่แล้วฮ่าฮ่ามันจะใครไปไม่ได้หรอกนะ ไปดิไปสิดีมากฮ่าดีมากดีมากฮ่า ไปสิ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 ไปแล้วแหละฮ่าฮ่า ฮ่าเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดอ๋อฮ่าฮ่าเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดอ๋อไปแล้วแหละไปแล้วแหละ เฮ้ยมันเข้าที่หนึ่งก่อนแน่เลยเอาแล้วแหละเสร็จมันเลยแหละงานนี้อ๋ออ้วนหมดแต่รอบเก็บสะพานเยอะจัดเฮ้ยวันที่3ไม่ได้นะฮะ ไปแล้วแหละเฮ้ยที่2เฉยเฮ้ยเย่ที่2ก็ยังดี <laughs> มาแล้วแหละฮ่าฮ่าใครวะน่ะ น้องก็ต่ายบ้าบี <laughs> มาแล้วครับผมมา3 2 1ไปแล้วแหละมาแล้วแหละ วนมาก่อนแล้วครับวนนำก่อนแหละเบียดก่อนแหละเบียดก่อนแหละไม่สนใจหรอกไปแล้วแหละฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่ามันต้องอ้วนก่อนแหละอ้วนโกงไปก่อนแหละชิงแล้วแหละ <laughs> ชิงแล้วแหละชิงก่อนแหละชิงแล้วแหละ เก็บโกงไปก่อนแล้วแหละฮ่าฮ่าโอ้วิ่งเร็วก่อนแหละไปแล้วฮ่าฮ่าวนนำที่หนึ่งมาก่อนแหละฮ่าฮ่าหวัดดี เฮ้ย เฮ้ยจะมาแซงฉันได้ไงฮะ เอาแล้วเอาแล้วมาเลย อ่าฮะอ่าฮะอ๋อไม่เป็นไรดีมากไปตามโซล่าแล้วกัน ไม่สนใจหรอกนะ ไปตามโซล่าแล้วกันฮ่าฮ่า ฮ่าอ้วนแซงแล้วเฮ้ยเอ้ยโอ้ยน้ำวิ่งเร็วนี่มา อ่าฮะ อ่าฮะไอ้อ่าฮะ ไอ้อ้วนที่3ครับผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร1 ใน 3ก็ยังดี เริ่มแล้วฮะ มา ไปแล้วแหละไปแล้วก็แล้ว มาแล้ว มาแล้ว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 ฮ่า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 เอ้ยตามน้องหนูเบบี้ไป ไปแล้วแหละน้องหนูเบบี้พี่ไปกันแล้วนะ ดีมาก ไปสะพานให้พี่หน่อย เอาแล้วแหละเหมือนเราจะนำมานะฮะตอนนี้ เฮ้ยโอ้ยอ๋อ50พออยู่แล้วมั้ง พอสิพอไหมพอโอ้โหก็ไม่พอพอไปก็ละไปแล้วละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหัวแหลม ไอหัวแหลม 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 เฮ้ยไอหัวแหลม ไอหัวแหลมหมดก่อนไปแล้วแหละไปก่อนแหละ ฉันเข้าที่หนึ่งเลยแหละ ไม่ต้องห่วง รอหน่อย เฮ้ยไปก่อนละเย่เย่เย่ตานี้จะเป็นของใครไม่ต้องอ้วนอยู่แล้วแหละเกมแบบนี้ ไปแล้วแหละไปแล้วแหละ มาแล้วแหละให้ระวัง พุ่งพุ่งอย่างเดียวพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวเฮ้ยปาดหน้าเว้ยเฮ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 ้ยเก็บอย่างเดียวชึบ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  เชิบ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 ไปแล้วแหละมาแล้วแหละฮะดูหน่อยดูหน่อยโอ้ย มันต้องอ้วนอยู่แล้วดูทรงอีกแล้วอ๋อเบื่อจังเลยอ้วนอีกแล้วเหรอ ฮะ คนอื่นบ้างไม่ได้แล้วเหรอนี่ เบื่อจังเลย <laughs> อ้วนอีกแล้ว <laughs> อ้วนอีกแล้วเหรอ ฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนละทั้งนั้นน่ะลัดเลย เฮ้ยเราต้องเอาไอ้นี่ก่อนความเร็วความเร็วมาแล้วปูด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 ไฮ ไฮ ไฮเย่ฮ่าฮ่าอ้วนอีกแล้ว อ้วนอีกแล้ว มาเลย มา ไปแล้วแหละ อ้วนอีกแล้ว จะใครละโอ้ยโอ้มีโดนฟาดด้วยลูกตุ่มลูกตุ่ม ลูกตุ่มฟ้าเฉย เออ เออ เอ้ยตามพวกนี้ไป <laughs> เสร็จฉันแน่ มาแล้วมาแล้วมา ดึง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  ดึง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  ดึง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 ฮ่า โซล่าหมดแล้วแหละ ไอ้โซล่าเราเพื่อนล่ะ ฮ่า ฮ่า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 ไปก่อนแล้วนะ วู้ คนอีกแล้ว ใส่เกมนี้มันจะเป็นของอ้วนหมดเลย หมดอีกแล้วเหรอฮ่าเท่จริงเลยจึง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  จึงจึงจึงดูท่าเต้นด้วย แรปเต้นแรป ย่อย่อ
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ที่ชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่
ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย